ไข่อะไร
ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์เหรอ ข้างในมันเป็นอะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์
แม่เห็นมันเหมือนมันอยู่ในน้ำหรือมันอยู่ในอะไรเลยอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยดูใกล้ๆหน่อย
มันเหมือน
ไหนดูหน่อยสิ
สลาม
เหรอ จริงเหรอ มันเป็นสลามเหรอข้างในอ่ะ ใช่เหรอ แล้วมันก็เป็นตัวไดโนเสาร์ด้วย แต่ไม่รู้ว่ามันชื่อพันธุ์อะไร
หนูอยากแกะ
ไหนแม่ลองอ่าน ไหนดูฉลากหน่อยสิ เออ มันเขียนแค่ว่าไดโนเสาร์ แต่ไม่รู้ว่ามันคือพันธุ์อะไร แบบนี้ เดี๋ยวเราลองลองแกะมาดู แกะได้ไหมลูก
เก็บไม่ได้
มาแม่แกะให้ นี่
แง แงกัน
แงกแงกแงกนี่ได้แล้ว
เอามาเอามาเอามา
อ่ะอ่ะ เออ ไหน อีกนิดนึงมา
อันเนี้ย
มาแม่แกะออกให้ มันมีอันนี้ด้วย นี่ อึ๊บ อ่ะ ออกยัง ออกหมดแล้ว อุ๊ย วะ
มันสลามจริงๆเนี่ย
อุ๊ย ไหน จริงเหรอ อุ๊ย จับสิ
ว้าย หยืยหยืยเลยอ่ะเป็นเป็นไรอะถูกใจ
เอ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ
สลาม
เว้ย
เอ๊ะมันเป็นสลามเหรอ
เว้ยว้าย เว้ย
เฮ้ย อ้าวถูกใจ แกะสิ
เอ้ย
มีกลิ่นไหม ไม่
แม่ขอดูหน่อยสิ
มีกลิ่นนิดๆ
อืม ไม่กิน
แต่มันก็กลิ่นไม่ไม่ได้ฉุนไม่ได้รุนแรง นี่มันเหมือนกับแบบ เมือกไข่อะ
มันไม่เหนียว
แต่ก็ไม่ได้ติดมือ มันจะเป็นสลามไหมเนี่ย แต่มันก็เหมือนแบบเมือกเมือกไข่อะเนาะ มันไม่ได้เหนียวอะไร เล่นเสร็จแล้วต้องไปล้างมือนะลูก
ล้างมือที่ เอ็ม เค ก็ได้นะ
ไม่ได้ ต้องเรียนล้างมือที่บ้าน
อ้าวทำไมอ่ะ
ไปล้างมือที่ เอ็ม เค ทำไมหรอเออ
ยืดมาก
เว้
เย้
ย
ไหนมันเอาออกมาไม่หมดเลย อ่ะ
เอามา
อันนี้มันคือ ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรคะ มันเหมือนเป็นแบบ
ว้ายยืดมาก
ซากโครงกระดูกไดโนเสาร์อ่ะ คือมัน เข้าใจแล้ว อ๋อ มันเหมือนแบบว่าประมาณว่าแบบเออเป็นไข่ไดโนเสาร์ที่เหลือแต่โครงกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
นี่ ยาย
นิ่มไหม
ว้าย
นี่อันนี้มันอยู่อยู่ในนี้ด้วยนะ อ่ะ
คือประเทศสลามไหมเนี่ย
อ่ะ เออ มันใช่สลามไหมอะ
สลามสลามสลาม
สลามมันก็ต้องยืดยืดสิ หรือมันเป็นสลามปะ
สลามสิ
ฮะ
สลาม
เหรอ ใช่เหรอ
มันคือสลาม
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่อ่านดูสิ ใช่สลามเหรอ
อย่ากินลูกอย่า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 
ห้ามห้ามกินนะ ห้ามกิน กินไม่ได้นะ
มันมีน้ำด้วยอ่ะ แม่จ๋ามันมีน้ำด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ว้าวเยอะมาก เฮ้
อื อืม
จิ้มก็ได้นะ
จิ้มได้เลยเหรอ จิ้มก็ได้นะ
ก็ดึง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 
ไหนอะไหนขอแม่จับหน่อยสิ ขอแม่จับหน่อยได้ไหม
จับนิดเดียว
อ่ะดึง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 กันดึง
ให้จับนิดเดียว แล้วให้แม่ดึงเองไม่ได้เหรอ เออมันก็เย็นเย็นดีเอาไว้นวดนวดมืออ่ะ มันเป็นแบบน้ำน้ำมันเย็นเย็นอ่ะ
เหมือนเจลเลยป่ะ
เออเหมือนเจลใช่เหมือนเหมือนเจลแต่ไม่เหนียวมือไม่ติดมือ
อืม
ไหนแม่เล่นบ้างสิ เออ เนี่ยไว้นวดมืออย่างเงี้ย
หนูเล่นนั่งสิ
เนี่ยมันก็
หนู
มันก็ไม่ติดมืออ่ะ
หนู
เหมือนเจลลี่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ
เจดี้
ใช่เหมือนเจลลี่
เดี๋ยวอย่าไปอย่าไปกินนะลูก
อ่ะเอาไดโนเสาร์ห่อไว้เหมือนเดิม
เอาห่อไว้เหมือนเดิมเก็บใส่ไข่ไว้เก็บใส่ไข่ไว้
เก็บใส่ไข่ไว้
ไม่เอา
เก็บใส่ไข่ไว้เหมือนเดิม
ไม่
ไม่เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ไข่แล้ว
เก็บใส่ไข่ไว้ไดโนเสาร์จะได้ไม่เน่าเปื่อยไงลูก
อ่า ใช่ เอาห่อห่อไว้
เอาเล่น
ก็เอาเล่นนั่นแหละต้องเอามาใส่ไว้ในไข่
หนูให้ยาย
เอาไดโนเสาร์ให้ยาย หนูจะเล่นอันนี้ใช่ไหม อ่ะอ่ะงั้นก็ใส่เก็บใส่กล่องไว้ปะ
เดี๋ยวมันแข็ง
เออเดี๋ยวมันร่วงใส่ พื้นดินแล้วมันแบบไม่น่าเล่นเลยนะมันจะแบบมีเศษขี้ผงเศษดินอะไรเงี้ยติดอยู่ข้างในเลยนะลูก เนี่ยมันเป็นเหมือนเจลลี่อย่างเงี้ย แต่มันไม่ยืดนะมัน
อืมแกเดี๋ยวมันแข็ง
โอเคโอเคโอเค โอเค โอเคไหม โอเคยังมา
อย่าลืมกดติดตามน้องเจนนะคะกดไลค์กดไทยเลยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ